ผมอยากจะแบ่งปันพระวจนะตอนหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของตาที่มืดบอดนะครับ ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สี่ข้อที่สี่นะครับบอกว่าส่วนที่คนที่ไม่เชื่อนั้นพระของยุคนี้กระทำให้ใจของเขามืดไปเพื่อไม่ให้ความสว่างของข่าวประเสริฐอันมีสง่าราศีของพระคริสต์ผู้เป็นพระฉายของพระเจ้าส่องแสงถึงพวกเขานะครับมีการสัมภาษณ์นักธุรกิจคนหนึ่งที่ร่ำรวยมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นคนจีเนียสมากฉลาดมากเลยนะครับสุดท้ายเนี่ยบทสัมภาษณ์เนี่ยเขาได้พูดเรื่องราวที่ประหลาดมากเลยเขาบอกว่าโลกปัจจุบันเนี่ยได้มาถึงยุคที่มีการพัฒนามาในจุดที่ดีมากๆก็พูดอย่างนี้นะครับแล้วเขาบอกว่าดีอย่างไม่เคยเห็นมาก่อนมีการเปิดกว้างมากขึ้นในการที่มีการแต่งงานของเพศเดียวกันได้ ดีมากๆที่หลายคนเนี่ยเริ่มชิฟจากมาตรฐาน ศีลธรรมโบราณโบราณกาลเนี่ยนะครับเริ่มมีความคิดก้าวหน้ามากขึ้น นะครับแล้วก็ดีมากเลยที่โลกกำลังระบบรวมระบบการเงินเป็นโลกเป็นโลกเดียวในที่สุดนี่นะครับ เขาเนี่ยเป็นคน ระดับแถวหน้าของโลกนี่นะครับแต่ก็มีแนวความคิดบางอย่างที่เหมือนคนตาบอดนะฮะมองไม่เห็น พี่น้องรู้ไหมครับว่าคนเรานี่นะครับหลายครั้งนี่นะครับตาบอดจริงๆมองไม่เห็น เหมือนเราดูหนังไทยนะครับแล้วก็มี หญิงเล็กในบ้านทรายทองนี่นะครับ อีนี่เมื่อไหร่จะขอโทษนะผมจะได้อินมาคืออีนี่เมื่อไหร่มันจะคิดเป็นเมื่อไหร่มันจะรู้จักทำดีดูซินางเอกดีขนาดนี้พจมานสว่างวง ดีขนาดนี้ทำไมแกคิดไม่เป็นทำไมมันเป็นอย่างนี้เจอหน้าอยากเอาทุเรียนตบหน้านี่นะครับคือบอกว่าทำไมแกคิดไม่เป็นทำไมแกมองไม่เห็นทำไมตามันบอด นะครับ คนตาบอดนี่นะครับมองไม่เห็นนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นพี่น้องคนตาบอดมันก็มองไม่เห็นนะมันก็ไม่รู้จะพูดยังไงมันก็มองไม่เห็นมันก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงก็คือมองไม่เห็นนะ นะครับแบบว่าไงครับมันมีลักษณะหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือว่าพระคัมภีร์บอกว่าพระของยุคนี้ทำให้คนมองไม่เห็น พี่น้องรู้ไหมครับว่าบางคนนี่นะครับอยู่ในพื้นที่ที่มองไม่เห็นจริงๆทำไมรู้ไหมครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ได้ตรัสผ่านเปาโลไว้ในข้อนี้นะครับคำว่ามองไม่เห็นความสว่างนะครับเป็นภาพของการที่มองไม่เห็นความจริงเหมือนที่ผู้ชายนักธุรกิจคนนี้มองไม่เห็นความจริงว่าบางเรื่องมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องจริงๆนะครับแต่ผมจะอธิบายให้ลึกขึ้นนะครับว่าคำภาษาเดิมเนี่ยคำว่าตาบอดตรงนี้ไม่ได้เป็นคำว่ามองไม่เห็นนะครับ เป็นคำว่า เอ่อทุบ ฮอลโลนะครับที่เป็นคำที่สำคัญเพราะว่ามันไม่ได้แปลว่าตามองไม่เห็นแต่มันแปลว่าเป็นคนที่ตั้งใจควักลูกตาออก มองไม่เห็นยังรักษาได้ใช่ไหมแต่คนนี้เป็นคนที่ตั้งใจจะควักลูกตาออก ควักออกแบบถาวร คนที่สูญเสียการมองเห็นและไม่มีทางจะเห็นได้อีกเลย พระของยุคนี้ทำให้เขาตาบอดนะครับ หลายครั้งนี้นะครับผมเจอ christian จำนวนมากนะครับบางทีที่หน้าบ้านเนี่ยเอ่อ เอ่อเป็น christian นี่นะฮะเก็บสมมติเราเก็บเอ่อเขาเก็บพวกกระดูกเกจิอาจารย์ไว้ หรือว่าหน้าบ้านนี่นะครับมีการพิมพ์เขียนตัวเลขว่าเลขนี้ไม่ใช่เป็นอีกเลขหนึ่ง ผมนี่นะครับนั่งคิดว่าทำไม christian ถึงตาบอด แล้วก็ไปพึ่งพาตัวเลขได้ยังไงเขาเขาคิดได้ยังไงว่าเขาควรจะเก็บอะไรพวกนี้ที่เกี่ยวกับเรื่องความเชื่ออื่นเอาไว้ พี่น้องมันมีแต่คนตาบอดเท่านั้นที่มองไม่เห็นว่ามันมันเป็นเรื่องประหลาดอ่ะ พี่น้องเข้าใจไหมหลายครั้งนี่นะครับพระคัมภีร์บอกว่าพระยุคนี้ทำให้ตาบอดหลายครั้งวิญญาณบางอย่างที่อยู่บนชีวิตของท่านนี่นะครับทำให้ท่านเนี่ยทำเรื่องของคนตาบอด เวลาเวลาจะมีเล่นเกมตอนรับน้องนี่นะครับมันจะมีการเอาฟักทองมาต้ม แล้วก็ใส่ไว้ใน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 กล่องนะฮะน้องๆยังไม่เข้ามหาลัยไม่เคยเจอนะครับแล้วเขาก็จะให้เอามือล้วงเข้าไป แล้วก็บอกว่าช่วยหยิบอะไรมาจากขี้หน่อย ทุกคนนะครับมันแล้วพอแบบบางทีแบบใส่ผ้าก็ชะเง้อเหลืองเชียวเว้ยนะครับแล้วก็แบบ อ่ะเอาวะเพื่อรับน้องล้วงเข้าไปไปจับมันออกมานี่นะครับ มันต้องมีแต่คนตาบอดเท่านั้นที่สามารถไปจับอึได้ พี่น้องเข้าใจไหมฮะหมายว่าในความเป็นจริงนะครับมันต้องมีเฉพาะคนที่มองไม่เห็นเท่านั้นที่จะสามารถทำอะไรบางอย่างที่มันดู ไม่ work ได้จริงๆพี่น้องเห็นไหมครับหมายว่าพระคัมภีร์บอกว่าสาเหตุของการที่บางคนนี้นะครับมองไม่เห็นบางเรื่องบนชีวิตนะครับบางเรื่องของชีวิตนี้นะครับมันเกิดจากการที่เขาทูพาโลนะครับที่แปลว่าไม่ใช่แค่มองไม่เห็นแต่ไม่มีลูกตา นะครับ ซาตานนี่นะครับควักตาฝ่ายวิญญาณของผู้ที่ไม่เชื่อออกนะครับจนทำให้เขาเนี่ย มีผลกระทบต่อความสามารถในการมองเห็นการให้เหตุผล ความคิดหรือความรู้สึกบางอย่างทำให้เขารู้สึกตาบอดมองไม่เห็นสิ่งที่ควรจะเห็นในโลกนี้นะครับ หลายครั้งเนี่ยผมพูดทั้ง christian หลายคนนะครับที่ยังข้องเกี่ยวกับบางอย่างที่เกี่ยวกับวิญญาณชั่วหรือรูปเคารพนี่นะครับรูปเคารพบังตาท่านให้คิดว่าเรื่องอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่มันมันมันถูกต้องแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะครับ คนที่หลายคนจะมีญาตินะครับที่ไม่เชื่อพระเจ้านะครับ หลายคนเนี่ย ท่านต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า เขามีสถานะที่ไม่มีลูกตา ไม่มีลูกตายังไงก็ไม่เห็นแสงนะครับหมายว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นนะครับที่จะช่วยทำให้เขาเห็นลูกตา หมายว่า มันต้องไปในเวลของฤทธิเดช พระคัมภีร์บอกกับพระเยซูบอกว่าพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์เจิมข้าพเจ้าเพื่อประกาศกับคนตาบอดเขาจะมองเห็นได้คำนี้ใช้คำเดียวกันก็คือคำว่าไม่มีลูกตา แต่จะทำให้มองเห็นได้ก็ต่อเมื่อมีการเจิม เมื่อก่อนนี้นะครับผมเนี่ยเป็นคนที่ถูกฝึกฝนในการประกาศข่าวประเสริฐมากเลยนะครับมีการพูด แบ่งเซสชั่นด้วยนะครับว่าจะต้องทำยังไงนะครับอืมนะครับสิ่ง สิ่งเหล่านี้นะครับการประกาศในรูปแบบของการใช้ความคิดหรือสติปัญญาหว่านล้อมนี่นะครับอยู่ในเกณฑ์ในหนึ่งโครินธ์บทที่สองข้อที่สี่คำพูดและคำเทศนาของข้าพเจ้าไม่ใช่คำเกลี้ยกล่อมด้วยสติปัญญามนุษย์เวลาพี่น้องประกาศข่าวประเสริฐนะครับท่านกำลังพยายามให้คนไม่มีลูกตามองเห็น นะครับเพราะฉะนั้นการใช้คำพูดที่เกลี้ยกล่อมด้วยสติปัญญามนุษย์นะครับเป็นสิ่งเหล่านี้นะครับไม่ใช่เป็นแนวทางที่ถูกต้อง วิธีการในการประกาศคนเหล่านี้จำเป็นต้องใช้ถ้อยคำที่แสดงพระวิญญาณและเดชานุภาพ เพื่อความเชื่อของคนคนนั้นจะได้ถูกไม่ได้อาศัยสติปัญญาของท่านแต่อาศัยฤทธิเดชของพระเจ้า พี่น้องการที่ทำให้คนตาบอดมองไม่เห็นมีลูกไม่มีลูกตามองเห็นมันต้องใช้ฤทธิเดชมันต้องใช้การเจิมมันไม่ได้ใช้สติปัญญาในการประกาศ เมื่อก่อนนะครับในหลักสูตรการประกาศข่าวประเสริฐนะครับจะต้องเริ่มต้นด้วยคำพยานเลือกให้ถูกว่าเขามีคำพยานเขาเป็นคนยากจนก็ต้องเอาเรื่องการเงินเขาเป็นคนมีโรคก็ต้องคำพยานเรื่องหายโรคต้องเลือกให้ถูกพอประกาศเสร็จปุ๊บนะครับก็นำเข้าสู่เรื่องกางเขนประกาศเรื่องพระเยซูมาตายไถ่บาปฟื้นจากความตายแล้วก็มีการแก้ไขข้อโต้แย้งเช่นโลกนี้ถูกวางในตำแหน่งที่ถูกต้ององศาที่ถูกต้องห่างกว่านี้นิดนึงโลกจะจะเยือกเย็นไกลกว่านี้นิดนึงโลกก็จะร้อนไปนะครับทฤษฎีวิวัฒนาการเกิดจากการที่มีคน ลาดไนโตรเจนไฮโดรเจนเกิดการ sparkling ขึ้นมามีโอกาสเป็นไปได้หนึ่งยกกำลัง สามพัน อะไรนู่นนี่นั่นนะครับโอ้โหขอโทษนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยผมคล่องมากเลยผมประกาศเรื่องพวกนี้นะครับจะมาเถียงเรื่องเรื่อง แนวความคิดนี่นะครับ มีถ้อยคำเด็ดๆที่ฝึกเอาไว้เพื่อประกาศข่าวประเสริฐเต็มไปหมดเลย สิ่งเหล่านี้ ดีฮะผมไม่ได้ไม่ได้แต่ถ้าแต่มันควรจะเป็นมันไม่ได้อาศัยสติปัญญาท่านในการประกาศหรือว่าหว่านล้อมคนในการให้มาเชื่อ หลายครั้งนะครับ พี่น้องจะสังเกตไหมครับหลายคนที่มาที่โบสถ์นี่นะครับมาแล้วก็ไม่หายไปไหน เชื่อง่ายๆเลย เห็นไหมฮะ มาปุ๊บนะครับรับเชื่อแล้วก็แล้วเขาก็ติดคริสตจักรแล้วเขาก็มาแสวงหาพระเจ้า หลายคนนี่นะครับไม่ได้เกิดจากการหว่านล้อมมาโทษนะฮะถ้าสังเกตเวลามาในแคร์แล้วคนเยอะๆก็จะง่ายๆเลยบางทีก็ประกาศเช่นบอกว่า เชื่อพระเจ้าเถอะพี่ แล้วก็ประกาศสั้นๆนี่นะครับเป็นพยานสั้นแล้วก็พารับเชื่อเลย แล้วเขาก็มีประสบการณ์ไปแล้วเขาก็รู้จักพระเจ้าติดตามพระเจ้าอย่างเข้มแข็ง มันไม่ได้เกิดจากการประกาศสามชั่วโมงแล้วก็แก้ไขข้อโต้แย้งทุกอย่างเพื่อจะเขาจะเข้าใจเพราะเขาเป็นคนไม่มีลูกตา ประเด็นคือต้องให้พระวิญญาณทำให้เขามีลูกตาขึ้นมาเขาจะได้เห็น พี่น้องเอเมนไหมครับเพราะฉะนั้นหลายครั้งเนี่ยนะครับ เหมือนพี่แกะนี่ก็เชื่อพระเจ้าแล้วก็เอาจริงเลยทิ้งรูปเคารพเองเลยไม่ต้องมีเหตุผลอะไรมากมายแต่ไม่รู้อะแต่มันรู้สึกว่ามองเห็นอะไรบางอย่างแล้วก็เลยอยากตัดสินใจเชื่อพระเยซูเหมือนกุนี่นะฮะก็เชื่อพระเจ้ามาก็ก็ไม่เคยถดถอยไปในทางพระเจ้าก็ติดตามพระเจ้าจริงจังเอะก็มาหาพระเจ้าเองไม่มีใครบังคับแบบว่าความเชื่อเหล่านี้นะครับหลายครั้งเนี่ยถ้าเราเริ่มต้นโดยการอาศัยฤทธิ์เดชนี่นะครับเขาจะมีความเชื่อที่อ้างอิงบนฤทธิ์เดชของพระเจ้าไม่ได้อ้างอิงบนสติปัญญาของท่าน หลายครั้งนะครับการประกาศด้วยสติปัญญาโดยการหว่านล้อมนี่นะครับอาจจะไม่ทำให้ใครติดตามพระเจ้าเลยก็ได้ เพราะเขายังเป็นคนไม่มีลูกตาอยู่ดี ท่านเข้าใจไหมฮะ เพราะฉะนั้นวิธีการในการประกาศข่าวประเสริฐที่ถูกต้องเนี่ยนะครับหรือว่าการเทศนาบางอย่างเนี่ยนะครับเอาจริงนะครับมีคนเทศนาดีกว่าผมเยอะมากๆเก่งกว่าผมมีจบพระคัมภีร์สูงกว่าผมมากๆเลยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมมีนะครับผมพึ่งพาพระวิญญาณ มากๆเลยผมผมไม่ได้อาศัยเมื่อก่อนเนี่ยครับผมเป็นคนสอนพระคัมภีร์ที่จะต้องมีทริค เท่ๆเพื่อจะแบบให้คนรู้สึก แบบมีคำอะไรที่มันผมพยายามโอ้ขอโทษนะฮะผมเตรียมคำสอนทีนาทีสี่ชั่วโมง กันหนึ่งนี่นะฮะเพราะว่าแต่ตอนนี้ไม่มีทางแล้วว่าทำเยอะก็ก็อาศัยพระวิญญาณพึ่งพาฤทธิ์เดชพระวิญญาณเมื่อก่อนจะอาศัยสติปัญญามนุษย์แล้วมันก็ไม่เกิดผลนะ พี่น้องเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นการประกาศข่าวประเสริฐนี่นะครับมีครั้งหนึ่งเนี่ยมีคนไปประกาศข่าวประเสริฐที่หนึ่งไปเล่าข่าวประเสริฐคนหนึ่งหายป่วยวางมือรักษาโรคเสร็จปุ๊บนี้นะครับอยู่ดีพระวิญญาณบอกว่าหยุดก่อนป้าป้าข้างๆ เจ้าไปประกาศเขาด้วยแต่รถตู้จะไปแล้ว เออเอาไงพระองค์เอาจริงเหรอใช่เจ้าต้องประกาศคนข้างๆ แล้วเขาก็อาศัยพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าเอ๊ะจะพูดอะไรดีนะครับพระวิญญาณก็บอกว่าให้เขาบอกว่าป้ารู้ไหมว่า ป้ารู้จักคริสต์มาสไหมอืมรู้จัก ป้าห้อยเต็มเลยคอเลยนะฮะ ห้อยเต็มคอ มีเวลาประมาณสักแบบสามนาทีอะไรเงี้ย มันมันซึ่งมันไม่มีทางประกาศจบตามหลักสูตรที่เราเรียนมา ไม่มีทางเลยจุ๋มไม่จะเคยประกาศแนวนี้ ประกาศโอ้โหแบบมันไม่มีทางจบเลยนะครับสุดท้ายพระวิญญาณก็บอกว่าแล้วป้ารู้จักพระเยซูไหมรู้ แล้วป้ารู้ไหมว่าพระเยซูมาทำไม ป้าก็คิดอยู่ ไม่รู้ดิ ป้ารู้ไหม พระเยซูมาเพื่อตายแทนป้านั่นแหละ พระวิญญาณให้ถ้อยคำแล้วก็พูดปึ้ง โอ้โหนะครับฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้าไปนะครับตามันตามโปนออกมาเลยนะครับสุดท้ายนะครับรับเชื่อหมดร้องไห้ถอดพระตรงนั้นเลย พี่น้องเห็นไหมมันการประกาศข่าวประเสริฐจำเป็นต้องอาศัยฤทธิ์เดช พระคัมภีร์บอกว่าพระวิญญาณเจิมเหนือข้าพเจ้าเพื่อประกาศให้คนตาบอดมองเห็นเพื่อให้คนไม่มีลูกตามองเห็นเพราะฉะนั้นการประกาศข่าวประเสริฐนะครับไม่ใช่การหว่านล้อมพี่น้องอย่าเอาสติปัญญาอันต้อยต่ำของท่านมาใช้ในการประกาศข่าวประเสริฐพระเจ้าไม่ต้องพึ่งพาของท่านพระเจ้าต้องการให้ท่านรู้ว่าสติปัญญาท่านเนี่ยมันสู้สติปัญญาพระเจ้าไม่ได้ พี่น้องเอเมนไหมครับในการประกาศข่าวประเสริฐนี่นะครับไม่จำเป็นต้องทุกข์ใจอะไรมากมายเลยนะครับก็พูดไปตามที่พระวิญญาณให้บอกอ่ะเหมือนตุ๊กตามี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 หูฟังอยู่แล้วก็พูดตามนี้ก็แค่นั้นนะครับเราจะได้รู้ว่าฤทธิ์เดชอันเลิศมาจากพระเจ้าไม่ได้มาจากสติปัญญาของท่าน พี่น้องเอเมนไหมครับ ส่วนหลายครั้งนะครับพระเจ้าจะให้เทคนิคการแก้ไขข้อโต้แย้งนะครับก็ถ้าเขาถามมาแล้วพระวิญญาณนำท่านก็ตอบไปตามที่พระวิญญาณทรงบอกก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ละครั้งการพึ่งพาหลักสูตรการพึ่งพา เอ่อเขาเรียกว่า procedure หรือวิธีการที่ถูกทำมาอย่างดีนี่นะครับมันเป็นการตัดพระวิญญาณออกไป นะครับหลายครั้งนะครับเอ่อผมจำได้นะครับภรรยาผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบเทคโนโลยีเลย เอะอะมานะครับต้องมีคู่มือหมด เมื่อก่อนซื้อมือถือ โอ ทู มารู้จัก โอ ทู ไหมแองจี้ โอ ทู โอ ทู เป็นมือถือ Windows ซี อี นะครับแบบเป็นอย่างเงี้ยซื้อซื้อให้ปุ๊บเนี่ยนะครับภรรยาผมผมบอกว่าไม่ต้องผมผมบอกเขาเลยห้ามซื้อคู่มือนะ ห้ามซื้อนะ ห้ามซื้อคู่มืออีกวันหนึ่งคู่มือเล่มเท่านี้วางอยู่ ภรรยาผมมีคู่มือมาตลอดแล้วผมก็บอกว่าแล้วภรรยาผมก็ทำแล้วก็ทำบางเรื่องไม่ได้นะเขาเขาเป็นคนเก่งเก่งหลายเรื่องแต่ว่าเรื่องนี้เขาไม่ถนัดผมเนี่ยเป็นพวกแนวหน้าในการเล่นอุปกรณ์พวกนี้เลยนะครับ แล้วก็บอกว่าที่รักช่วยหน่อยผมบอกผมไม่ช่วย ก็ซื้อคู่มือทำไม เราอยู่นี่เราช่วยได้ไม่ต้องใช้คู่มือสรุปว่าจะเอาคู่มือหรือจะเอาเรา แล้วผมก็เลยแบบ ภรรยาบอกอืมช่วยหน่อยนะทำหน้าแมวเข้ามาอ่าช่วยก็ได้ แล้วผมก็เลยไปหยิบไอ้มือถือเนี่ยมาสอนตั้งค่าให้เขาหมดเลยแล้วก็ปรึ๊ดเสร็จหมดเลยพี่น้องหลายครั้งนะ ท่านนะชอบซื้อคู่มือไง อยากจบหลักสูตรพระคัมภีร์ อาจารย์ทำไมไม่มีหลักสูตรสอนพระคัมภีร์การประกาศข่าวประเสริฐ นะครับก็เวลาท่านได้คู่มือทีไรท่านก็พึ่งแต่คู่มือไง แล้วพระวิญญาณไปไหน พี่น้องเข้าใจไหมฮะมีพระวิญญาณเป็นตัวเป็นๆอัปเดตเวอร์ชันได้ทุกเวอร์ชันสอนได้ทุกเรื่องทำไมท่านไม่พึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องเอเมนไหมครับหลายเพราะฉะนั้นหลายครั้งนี้นะครับการที่เราเนี่ยไปพึ่งพาวิธีการหรือหลักสูตรมากเกินไปนี่นะครับมันเป็นการที่หลายครั้งเราตัดผู้ที่ให้คำปรึกษาออกไปและ christian จำนวนมากเลยนะครับติดกับหลักสูตร บางคนนะโมโหอาจารย์ไม่สอนเป็นหลักสูตรผมก็ถามมันจะเอาอะไรมากมายคำสอนหมอวรุณนะครับ สองพันเจ็ดร้อย กันฟังหมดป่ะเหอะ นะครับล่าสุดนี้มีการห้ำหั่นกันในการแข่งขัน อาร์ วี เอส นี่นะครับโอ้โหคะแนนเฉือนกันแบบ เฉือนกันคะแนนสองคะแนนนี่ครับแบบโอ้โหมันบี้ขยี้กันบางคนนี้ฟังมาทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับคือแบบว่า โหมันบี้ขยี้กันแล้วคนที่ชนะนี่ท่านจะตกใจนะครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับเก่งมากเป็นม้ามืดเลยนะครับมาเนี่ยมีคนชนะมีคนที่ที่สาม สองคนที่หนึ่งกับที่สองนะครับโอ้อัศจรรย์ใจมากเลยหมายว่าไงฮะมัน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 ไม่จำเป็นต้องมีหลักสูตรหรอกแล้วก็บางเรื่องนี่นะครับ ผมยังรู้สึกเลยนะครับการเรียนพระคัมภีร์มากๆเนี่ยมันเป็นภาระพระคัมภีร์ไม่เคยมีนะ พระเยซูไปนะครับพระเยซูก็ก็คือสอนเป็นระบบระเบียบเข้าใจแต่ว่าคือคือก็ฟังคำสอนสไตล์นี้มันมันจะต่างอะไรกับไปเรียนหลักสูตรหลักสูตรมันก็เป็นของล้าหลังอ่ะ ท่านเข้าใจไหมฮะมันก็เรียนของเก่าแล้วก็ บางทีมันก็ให้วิธีการบางอย่างที่มันดู work ที่หนึ่งที่หนึ่งไม่ work เข้าใจไหมฮะเช่นมีมิชชันนารีจากประเทศหนึ่งมาเนี่ยนะครับเขามาทำหลักสูตรอะไรบางอย่างในเมืองไทยนะครับภรรยาผมไปเรียนเขาเนี่ยนะครับไม่ยอมให้ผ่านเลยถ้าท่องไม่ได้ตามคำพูดที่เขาดีไซน์มา แต่ขอโทษนะครับผมเคยเห็นพี่น้องจากประเทศนี้มาทำพันธกิจเมืองไทยโบสถ์ไม่เกิดผลเลย เพราะเขายึดวิธีการคู่มือมากกว่าพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์คนไทยนี่นะครับผมถามจริงถ้าผมผมพูดนะไม่ชัดนี่นะฮะแล้วก็ผมก็เทศนาแบบสไตล์แบบเหมือนเป็นคนต่างชาติเนี่ยมันไม่ถึงอ่ะ เข้าใจไหมฮะแล้วผมก็รู้ว่าถ้าผมไปพูดภาษาอังกฤษเขาก็ไม่ถึงเหมือนกัน ผมก็เลยไม่พยายามที่จะแบบเออก็ผลิตแต่ภาษาอังกฤษออกมาเพราะว่าเขาก็ไม่เข้าใจมุกผมสไตล์ผมแต่เพราะพระเจ้าไม่ได้เรียกผมแบบนั้นพระเจ้าเรียกผมอาจจะแบบแปลให้พี่น้องที่มีสามีเป็นคนต่างชาติเพราะฉะนั้นหลักๆผมก็ต้องพูดภาษาไทย ผมก็เลยรู้ว่าการทรงเรียกผมประมาณนี้ผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ ในระดับที่แบบเหมือนกับ international อย่างนี้นะครับเหมือนผู้แปลหลายคนก็พอพูดได้นะพอรู้เรื่องแต่ว่าบางทีฟังแล้วมันก็เขาคงไม่ได้เข้าใจอะไรมากนี่นะครับผมก็รู้ว่าการทรงเรียกหมายว่าผมก็อาศัยฤทธิ์เดชของพระเจ้าในการทำสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วเวลาหลายครั้งเตรียมเตรียมเตรียมคำสอนมานี่นะครับถ้าใครมาดูโน้ตผมเนี่ยผมไม่ได้พูดตามโน้ต มีมีแทรกบางทีพระวิญญาณก็ให้ตัวอย่างตอนนั้นเลยบางเรื่องไม่เคยเข้าใจเลยนะฮะมาเข้าใจตอนกำลังสอนเนี่ย นะครับหมายว่าสิ่งเหล่านี้นะครับเราต้องพึ่งพาที่ปรึกษาแล้วในการประกาศข่าวประเสริฐที่สำคัญที่สุดนะครับคือเราต้องอาศัยให้พระวิญญาณเนี่ยเป็นคนสร้างลูกตาเขาขึ้นมา พี่น้องเอเมนไหมครับบางทีนะครับเรามีคนที่เรารักมากๆเลยนะครับคนพวกนี้เป็นคนที่ไม่มีลูกตาจะมองเห็นแสงสว่างพระเจ้าได้เลย วิธีการเดียวที่ท่านจะทำให้เขาเห็นความสว่างนะครับไม่ว่าบางคนก็ อาจจะถ้าเป็นภรรยาก็จะบอกว่าอาจารย์สามีหนูมาใส่เต็มๆเลยนะอาจารย์ ผมก็นั่งคิดแล้วผมจะใส่อะไรให้เขา หรือว่าบางทีคนนี้มาลูกเนี่ยอาจารย์จัดเต็มเลยอาจารย์วันนี้เทศนาจัดเต็มเรื่องเนี้ยผมก็นั่งคิดนะไอ้ที่มันสติปัญญามนุษย์ปะวะนะครับแล้วผมก็รู้สึกว่าผมไม่ทำแบบนั้นผมก็ไปตามที่พระวิญญาณทรงนำเนี่ยครับ การประกาศเต็มรูปแบบโดยการใช้แนวความคิดการแก้ข้อโต้แย้งผมไม่ได้ต่อต้านนะครับมันจะมีเช่น apost apo apologistic อะไรเงี้ยจำไม่ชื่ออะไรเขาเรียกการแก้ข้อโต้แย้งด้วยเหตุผลแต่พระคัมภีร์เนี่ยเน้นไปเรื่องว่าเราต้องอาศัยถ้อยคำที่แสดงพระวิญญาณและเดชานุภาพ เป็นเรื่องฤทธิเดชนะครับในการที่ทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นมีถ้อยคำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจำเป็นต้องพึ่งพาที่ปรึกษาเราอย่าซื้อคู่มือมือถือมาใช้ในเมื่อเรามีที่ปรึกษาที่ใช้อย่างเชี่ยวชาญอยู่ข้างๆผู้ที่สร้างมือถือซะด้วยซ้ำนี่นะครับอืมเราจึงจำเป็นจะต้องอาศัยวิธีการยังไงก็ได้ที่พระเจ้าทำให้ตาเขาเปิดออกนะครับนะครับเอ่อมันก็จะมีหนังสือแนวนี้เยอะไปหมดพระเจ้าวิทยาศาสตร์การพูดสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับผมเคยประกาศแบบนี้เยอะมากเลยนะครับผมเคย ขึ้นรถเมล์จากหน้าตลาดสามย่านไปลงมาบนคลองแล้วก็ประกาศมาทั้งรถแล้วก็ลง แจกใบปลิว นะครับประกาศตามจุฬานี่ไม่ต้องห่วงเดินมันทุกโต๊ะนะครับเดินไปขอโทษนะครับขอเวลานั่งคุยได้ไหมก็เล่าข่าวประเสริฐให้ฟังตั้งแต่ทำมาโดยพึ่งพากำลังตัวเองนี่นะครับผมไม่เคยเห็นคนเหล่านี้มาเชื่อพระเจ้าสักคน อาจจะศูนย์ด้วยซ้ำนะครับเคยมีคนมาเชื่อสองคนมั้งประกาศไปเป็นพัน เป็นพันเลยนะฮะ ไม่ได้ประกาศธรรมดานะครับผมจริงจังมากนะครับตอนเลิกเรียนนะครับหนังส่งหนังสือไม่อ่านเอาไปปิวปึ้งเงี้ยมาแล้วก็เดินไปตามจุฬา มีใครนั่งอยู่ป่าวะดูหน้าตาไม่โหดวันนี้เป็นผู้หญิง สวัสดีครับ ขอโทษนะครับผมขออนุญาตนั่งด้วยได้ไหมครับเขาก็นั่งบางทีก็ตอนนั้นยังไม่ยังไม่ได้แต่งงานเป็นผู้หญิงเลยนะเขาก็นึกว่าจะไปจีบเขา ไปถึงปุ๊บนะครับโอ้ขอโทษนะครับ ไม่รู้เคยได้ยินเรื่องนี้ไหมฮะผมก็ผมจะมีอุปกรณ์เป็นพระคัมภีร์ใหญ่ๆนะครับไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะถือว่าผมถืออะไรวะกระเป๋าแปลกๆนะครับแล้วมีเป็นสีทองทองผมก็วางปุ๊บเขาก็บางทีถามอยู่ผมก็แบบแกล้งเปิดเปิดพระคัมภีร์เขาเห็นก็มอง สนใจเหรอครับ อะไรเงี้ยเทคนิคหลากหลายมากนะครับหรือว่าหรือไม่รถเมล์นี่นะครับก็ปุ๊บแล้วก็แบบสวัสดีครับ <laughs> ผมทำทุกอย่างเลยนะครับแบบว่าพระเจ้ามีจริงนะครับพระเจ้าทรงพระชนอยู่นะครับพี่รู้ไหมครับน้องตกนรกเลยนะครับพระเจ้าไม่มีจริงเล่าข่าวประเสริฐเลยตามสไตล์ตามบทเรียนนะครับขึ้นหนึ่งตามสองตามด้วยสามคำพยานแจกคนใบปลิวนี้ต้องใช้ เอ่อ leaflet ประมาณนี้เรื่องของสุขภาพส่งไปนะครับแล้วก็ประกาศโดยการพึ่งพามนุษย์นี่นะครับซึ่งก็ไม่ผิดนะครับ ผมก็ทำเหมือนกันแต่ว่าที่ผ่านมาผมไม่เคยมีใครมาเชื่อกับผมเลย <laughs> สักคนเดียวนะครับสุดท้ายมันก็มันก็ดีแต่ว่าในความเป็นจริงก็คือว่าเราต้องพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับในวิธีการต่างๆนะครับพี่น้องการประกาศที่เกิดผลที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับการประกาศของโยนา นะครับการประกาศของโยนาเกิดขึ้นที่ไหนฮะเมืองนีนาเวนะครับนีนาเวเป็นใครรู้ไหมครับ ชนชาตินี้คืออัสซีเรียนะครับอัสซีเรียขึ้นชื่อเรื่องอะไรรู้ไหมฮะอัสซีเรียทำไมถึงเป็นเจ้าอาณาจักรที่ใหญ่รู้ไหมครับเขารู้จักใช้ความกลัว อัสซีเรียนี่นะครับจะมีวิธีการเช่นเอาคนนะครับมาผูกเอาไว้แล้วก็ปลูกต้นต้นไผ่ ไว้ข้างล่าง แล้วก็แขวนไว้กลางแดดก็ค่อยต้นไผ่มันโตโตจนมันทะลุทะลุทุ่ม พุงขึ้นไปข้างบน ถลกหนัง แล้วก็ศพที่ไม่มีหนังเนี่ยมาแขวนไว้เพื่อให้คนเห็น แล้วก็บอกว่าถ้าเมืองพวกคุณไม่ปล่อยเป็นยอมเป็น ประเทศสลาดนะฉันจะทำงี้กับทุกคนที่ฉันเข้าไปทำได้ เข้าใจไหมฮะใช้ความกลัวในการข่มขู่และแน่นอนประเทศหนึ่งที่โดนคืออิสราเอลตอนเหนือ อิสราเอลอิสราเอลนะผมเคยไปดูที่พิพิธภัณฑ์เปอร์กัมมัมเนี่ยนะครับมีอุปกรณ์เป็นตะขอไว้ทำอะไรไหมลากจมูก ไปกับพื้นจนไปถึงเมืองพูดง่ายๆคือลากจนตาย เพื่อจะสร้างความกลัวให้กับคนมากมายรู้ว่าอัสซีเรียนี่สุดโหดพี่โหดมาแล้วถ้าคุณถ้าอัสซีเรียมาแล้วคุณไม่ยอมนะคุณต้องมีสภาพแบบนี้นี่คืออัสซีเรีย แล้วคนที่รู้จักอัสซีเรียดีคือ โยนา พระเจ้าบอกว่าจงไปประกาศ คนอัสซีเรียที่เมืองหลวง นะครับ สมมุติว่าไปประกาศ อัสซีเรียอยู่ตรงเชียงใหม่นะฮะโอ้โยนาเชื่อฟังมากเลยไปสนามบินปุ๊บบินลงใต้เลย พี่น้องต้องเข้าใจว่าโยนาไม่ใช่เป็นคนเลวนะเขาเป็นคนธรรมดาอย่างแรกนะไอ้โหดโหดทั้งประเทศอะ โหดขนาดเนี้ยแล้วให้อยู่ดีให้พระเจ้าใช้โยนาไป แล้วไปทำอะไรไปประกาศคนเหล่านี้ที่เขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ พี่น้องเข้าใจไหม ท่านคงสามารถไปแก้ข้อโต้แย้งกับ ชาวนีนาเวเจ้าเห็นไหมดวงอาทิตย์เนี่ยโลกตั้งอยู่กี่องศา คงไปคุยได้อยู่หรอกคนนีนาเวโหดขนาดเนี้ยนะครับแล้วแล้วสุดท้ายโยนาก็เลยโดนเรือล่มปลากินพระเจ้าก็เลยเอาปลามาปล่อยปุ้ยอยู่ตรงชายหาดตรงหน้านีนาเว แกจะไปไหม เราใช้แกก็ต้องไป พี่น้องเข้าใจไหมคือมันโหดมากอ่ะมันมันเป็นใครก็ไม่อยากไปท่านอยากไปปะล่ะ ฮะ ไปไปประกาศคนเผ่ากินคนอเมซอน แถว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 อินโดยังมีนะเผ่ากินคนน่ะนะครับฆ่าศัตรูแล้วก็มาต้มกินอะไรเงี้ยจะได้ข่มเหงศัตรูไว้ไปไหมลูก ไม่เอานะนะครับพระเจ้าสั่งบอกช่วยไปประกาศเผ่ากินคนหน่อยประกาศดรออยดรออยไปประกาศคนเผ่ากินคนหน่อย อะไรนะคะ <laughs> อะไรนะครับพระองค์ เออไม่ได้ยินเลยครับพระองค์ รีบวางสายเลยโยนาก็เหมือนกันไม่อยากไปนะครับแล้วเกิดอะไรขึ้นนะฮะพอเขากลับใจพอพอเขากลับใจนะครับคือพระเจ้าบังคับให้ไปอ่ะพอลุกขึ้นมานะพระเจ้าบอกจงอ้อยอิงอยู่อีกสามวันจงเสียใจกับการผิดที่ท่านได้ทำไม่มีลุกขึ้นไปประกาศชาวนีนาเวเดี๋ยวนี้ แล้วเกิดอะไรขึ้นฮะ คือพระเจ้าจะลงโทษอยู่แล้วพระเจ้าก็เลยให้ไปประกาศสามวันทั้งเมืองมาเชื่อหมดเลยอ่ะ พี่น้องถามว่าการประกาศแบบนี้อาศัย การหว่านล้อมได้ไหม เดินเข้าไปท่านเจ้าเมืองเจ้าข้าข้าพเจ้าชื่อโยนาขอมาพบพระองค์หน่อยเห็นเมือกปลาไหมข้าพเจ้าเพิ่งออกมาจากปลาวาฬอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ไปเล่าท่านรู้ไหมว่าอะไรไปเล่าได้ไหมฮะ อาศัยฤทธิ์เดชไงพี่น้องเข้าใจไหมครับและอาศัยการทรงนำด้วยพระเจ้าอยากให้ไปประกาศใครพระเจ้าจะให้ถ้อยคำและฤทธิ์เดชกับโยนาประกาศสามวันเชื่อกี่คนนะหลายแสนคนเลยอะ กลับใจกันทั้งเมืองเลยอะ พี่น้องเห็นไหมว่าการประกาศมันต้องพึ่งพาพระเจ้า หรือว่าการที่จะทำให้พี่น้องบางคนนะครับหลุดจากพันธนาการบางทีต้องอาศัยฤทธิ์เดชของพระเจ้าผมรู้เลยว่าคำสอนปกตินะครับหรือว่าพยายามความความคิดสติปัญญาผมนะครับไม่มีทางช่วยอะไรพี่น้องได้เลย พี่น้องเข้าใจไหมฮะ พระเจ้าเท่านั้นที่จะสามารถเข้าไปในใจของท่านและขุดอะไรบางอย่างขึ้นมาแล้วท่านจะได้เห็นความจริงบางอย่างที่มันบังตาท่านอยู่ christian บางคนที่ตาบอด พี่น้องเข้าใจไหมไม่ต้องใส่แว่นเพราะไม่มีลูกตา ทำยังไงก็ไม่เข้าใจบางเรื่องมันเหมือนมันบังตาอยู่ทำไมรู้ไหมฮะผมว่าส่วนหนึ่งนะครับท่านต้องกำจัดวัตถุเกี่ยวกับรูปเคารพจริงๆมันทำให้ท่านหลายครั้งเนี่ยนะครับ มันมีบางอย่างบังตาทำให้ท่านให้มีมุมมองความคิดที่มันอาจจะแปลกอะ แล้วมันก็ไม่น่าจะควรจะเป็นอย่างนั้นทุกครั้งเลยเพราะไงไหมครับศัตรูมันบังตาท่านอยู่มันทำให้ท่านมองไม่เห็นความจริงของพระวจนะพระเจ้าบางเรื่อง บางเรื่องนี่นะครับมันเป็นเรื่องแบบสมมุตินะครับเราเราเป็น christian นะครับเราแต่งงานนี่นะครับแล้วเราก็สามีเราต่อต้านเราอันนี้ยกตัวอย่างไม่ไม่ได้เกี่ยวกับใครนะครับเอ่อแล้วสุดท้ายนี่นะครับสามีต่อต้านเราเราก็รู้สึกว่าเราก็มาเล่าให้กับพี่น้องฟังว่าเราโดนต่อต้านนี่นะครับแต่สุดท้ายนะครับผีมันบังตาเพราะว่าไงไหมฮะ เอ่อสมมุติว่าลูกเราไม่มีข้าวกิน <laughs> เราไม่เตรียมข้าวให้ลูกกินน่ะ ลูกเรา ผ้าไม่ซักจานไม่ทำแล้วก็บอกสามีข่มเหงเขาก็สมควรจะข่มเหงอยู่อ่ะเพราะว่ามันเป็น christian สมมติเราชาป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 าทั้งวันทั้งคืนแล้วสมมติเราเราไม่ทำหน้าที่เราเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าทำไมสามีข่มเหงพี่น้องผีมันบังตาเราไง พี่น้องเข้าใจไหมทำให้เราเกิดเกิดเรื่องบางอย่างเออถ้ามันทุกอย่างมัน perfect มันโอเค เขาจะมาข่มเหงเราทำไมพี่น้องเข้าใจไหมครับหรือว่าบางเรื่องเนี่ยผีเนี่ยมันทำให้เราไม่เห็นพระวจนะบางเรื่องนะครับมันไม่ได้เป็นความผิดนะครับแต่หลายครั้งเนี่ยมันศัตรูเนี่ยพี่น้องขอพระเจ้าเปิดตาใจท่านจริงๆนะครับอืมพระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับมันบังตาเพื่อไม่ให้ความสว่างแห่งข่าวประเสริฐอันมีสง่าราศีของพระคริสต์ผู้เป็นพระฉายของพระเจ้าส่องแสงถึงพวกเขา พี่น้องมันพยายามทำให้แสงสว่างพระเจ้าส่องแสงไม่ถึงพวกเขา นะครับหมายว่าความสว่างมาไม่ถึงเขาก็ไม่เห็นว่าอะไรคือความจริงพี่น้องเอเมนไหมครับ จริงๆเนี่ยความสว่างเนี่ยมันทำให้เกิดความเข้าใจ ความสว่างหรือแสงนะครับสะท้อนสีที่อยู่บนวัตถุมาเข้าตาเราเพื่อเราจะรับรู้ว่าตรงนั้นเป็นยังไงหลายครั้งเนี่ยเราเราหลายครั้งเราติดบนปัญหาเพราะเราไม่เห็นความจริง พี่น้องเข้าใจไหมฮะบางเรื่องนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่เราโดนบังตามาอาจจะสิบปียี่สิบปีเราไม่เห็นว่าเรื่องนี้ทำไมเราทำแบบนี้นะครับ อืม นะครับหลายครั้งเนี่ยความเข้าใจจะไม่เกิดขึ้นนะครับจนกว่าจะมีฤทธิ์เดชมาจากพระเจ้าในการปลดปล่อยคน พระคัมภีร์ก็เลยบอกว่าทำไมทำไมพี่น้องอยู่ในโบสถ์นะครับบางคนก็สงสัยอาจารย์บิ๊กคำถามดีมากบอกว่ามันจะดีขึ้นแค่ช่วงๆหรือเปล่า เหมือนกับเป็นแพนด้าช่วงๆกับหลินหุยคือมันจะดีขึ้นเป็นช่วงๆหรือเปล่าคือมันจะดีเฉพาะช่วงนี้หรือเปล่า นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่ามัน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 จะเป็นอย่างนี้ไปนานไหมมันจะขายดีเหมือนเมื่อก่อนเลยนะครับเป็น christian เนี่ยก็มีพระพรบ้างก็มีเดี๋ยวก็ไม่มีอะไรเงี้ยนะครับมันจะมีเป็นช่วงๆหรือเปล่านะครับแต่ความความจริงก็คือว่าเอ่อ มัน มันมันไม่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าพอฤทธิ์เดชพระวิญญาณบริสุทธิ์มานี่นะครับมันเกิดการจุ่มแล้วก็ย้อมและเปลี่ยนอย่างถาวร มันเกิดการเหมือนเสื้อตัวนี้ยังไงก็กลับไปเป็นสีขาวไม่ได้แล้ว เข้าใจไหมครับพอเราถูกย้อมด้วยฤทธิ์เดชพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่นะครับเราไม่สามารถกลับไปเป็นคนเดิมได้อีกแล้วพี่น้องตาใจเราเปิดแล้วอยู่ในความสว่างแล้ว พี่น้องเวลาเราอยู่ในความสว่างนี่นะครับ เราสามารถตัดสินใจได้อย่างมีสติว่าเราจะทำหรือไม่ทำอะไร พระคัมภีร์ก็เลยบอกว่าหลายคนเนี่ยนะครับที่สัมผัสฤทธิ์อำนาจของยุคที่จะมาถึงแล้วยังหลงหายไปอีกก็ยากมากเลยที่เขาจะตัดสินใจกลับมาในทางเดิมได้ พี่น้องถ้าท่านรู้จากเรื่องฤทธิ์เดชพระวิญญาณนะครับห้ามหลงหายเด็ดขาด เพราะยากมากเลยจะพาท่านกลับมาเพราะไงครับท่านอยู่ในความสว่างที่พิจารณาได้ว่าอย่าเอาขาไปเตะโต๊ะ แต่ท่านตัดสินใจไปเตะโต๊ะ ยากมากเลยที่ท่านจะกลับมาได้เพราะไงไหมครับเพราะท่านสัมผัสฤทธิ์เดชแล้วผมเคยหลงหายตอนที่ผมไม่เป็น christian ในในพระวิญญาณนี้นะครับ ก็ยังกลับมาได้อยู่เพราะว่าผมก็ไม่เข้าใจอะไรพระเจ้ามากเท่าไหร่ผมอยู่ใน christian สไตล์แบบเหมือนศาสนาเหมือนกับเป็นกลุ่มอะไรที่พยายามผลักดันให้คนไปทำงานเพื่อองค์กรนี่นะครับไม่ได้เพื่อพระเจ้านี่นะครับสุดท้ายยังพอจะกลับมาได้แต่ถ้าพี่น้องสัมผัสฤทธิ์อำนาจในพระวิญญาณบริสุทธิ์เลยนะครับหลงหายไปก็ยากเหลือเกินที่จะพาท่านกลับมาได้ พี่น้องเอเมนไหมครับก็อยากขอพระเจ้าเปิดตาใจท่านนะครับและในการประกาศข่าวประเสริฐก็อย่าพึ่งพาความสามารถตัวเองอย่าพึ่งพาสติปัญญาเพราะเขาตาไม่มี ท่านต้องขอพระเจ้าเปิดเผยจริงๆนะครับเอเมนครับพระเจ้าอวยพรครับ